สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราก็ มาเตรียมของกันนะครับ
อยู่โกเบ้อุดร
อยู่ที่โบเบอุดรธานีนะครับ ก็กำลังจะเดินทางช่วงนี้ก็ฝนตกด้วยครับเนี่ยครับ กำลังจะเดินทาง เตรียมรถเตรียมอะไรมาเรียบร้อยนะครับ
เยอะเยอะเยอะเลย
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วม บริจาคในครั้งนี้ด้วยนะกันนะครับผม เนี่ยก็เตรียมของขึ้นรถแล้วนะครับ เราก็จะ เอาของไปแจกก็จะเป็นพวก มุ้งนะครับเป็นมุ้งเป็นที่นอนหลายอย่างนะครับที่เราซื้อไปนะครับ งานเฮียเฟิร์สก็อยู่นี่นะครับ คุยงานอยู่ อันนี้ก็น่าจะเต็มรถคันนี้ครับ หลังจากนี้เราก็จะเดินทางนะครับเอาของขึ้นรถแล้วก็จะเดินทางไปที่ จังหวัดศรีสะเกษเลยนะครับเนี่ยของเยอะมาก ก็จะมีที่นอนพวกมุ้งนะครับมีที่นอนมีมุ้งมีผ้าห่มมีหมอนหลายอย่างนะครับที่เราเอาไป มีอะไรนะบ้างนะพี่ มีอะไรบ้างนะที่เราซื้อไป
มีหมูมีผ้าห่ม
มีมุ้ง ผ้าห่ม
มี
ที่นอนไหม
ผ้าปูนอน
มีผ้าปูนอนมีมุ้งมีผ้าห่มแล้วก็ผ้าปูนอนนะครับ
แล้วก็ยังมีเจ้าของร้านเนี่ยบริจาคเพิ่มด้วยอีก10 ผืน
เจ้าของร้านเขาก็บริจาคเพิ่มให้ด้วยนะครับ
เนี่ยป้ายชื่อร้าน
จากที่เราซื้อนะครับเดี๋ยวให้เครดิตร้านเขาก่อนนะครับอยู่ที่โบเบอุดรนะครับ นี่ครับบริษัท
อันนี้ร้านอันนี้เป็นชื่ออันนี้เป็นบล็อกเขา
นี่ครับชื่อร้านนะครับนี่เขาบริจาคเพิ่มไปด้วยนะครับอีก10 ผืนนะครับ
บริจาคผมเพิ่ม10 ชิ้น
ใช่ไปกับพวกเราเลยครับ
เจ้าของร้านไอหยี
ก็ บริษัทเจลี่พัฒนาการค้าจำกัดนะครับอยู่โบเบอุดรนะครับ
เจลี่
เจลี่เจ้าของร้านนะครับ
ของร้านอาหยี เจ้าของร้านบริจาค
ใช่ก็เตรียมตัวไปแล้วครับนี่ครับเฮียเฟิร์ส เฮียเฟิร์สไลฟ์อยู่ไหนกำลังไลฟ์อยู่กำลังไลฟ์อยู่นี่ไง พร้อมแล้วเนี่ย ไลฟ์อยู่แล้ว
กำลังขนของขึ้นนะครับแล้วก็ซื้อเสื่อเพิ่ม ไปปูรองเพิ่มด้วย 5,000 บาทเพราะว่ามีเข้ามา 3,000 ที่ ของป้าชุ่ม นะครับ
อยู่มาเนี่ยเสียงดังนั้น มันเสียงดังนี้ใช่ไหมอธิบายตัวนี้ อันนี้คืออะไรเนี่ยอันนี้คืออะไร
หมูอันนี้คือ
อ๋ออันนี้มุ้งนะครับ เมื่อวานพี่สาวผมก็ไปบริจาคที่นั่นนะเขาบอกว่าขาดแคลนมุ้งหลายเยอะมากนะครับ มุ้งเนี่ยคนต้องการมากเพราะว่าคนบางคนเนี่ยยังไม่ได้นอนมุ้งเลยนะยังนอนอยู่ตามข้างนอกแล้วยุงเยิงอะไรเยอะมากนะครับ
120
ตามศูนย์พักพิงนะครับ อันนี้เราก็จะมีมุ้งไปมุ้งใหญ่นะครับเป็นมุ้งนอนได้หลายคนใช่ไหมมุ้งใหญ่เลย
ก็มีผ้าห่ม เหลือผ้าห่ม แล้วก็เอาเสื่อไปด้วยเสื่อไปปูรองนอน
มีเสื่อปูรองนอนด้วยมีครบเลยครับสามารถนอนพักผ่อนได้เลย ก็บางทีเขาก็ไม่รู้ครับว่าเขาจะได้อยู่ตรงที่จุดพักพิงนะนานแค่ไหนนะครับ
ตอนแรกว่าจอนี้มันพับยากเก็บยาก เลยเอามา
มาเป็นเสื่อแบบนี้ดีเลย
ได้
ครับมีเสื่อมีที่นอนมีหมอนไหมมีหมอนไหมไม่มีเนาะ
มันเป็นที่นอนหมอนไง
ที่นอนที่มีหมอนด้วย มีเสื่อที่นอนหมอนแล้วก็มุ้งครับแต่มุ้งนี่ขาดแคลนมากที่นั่นเขาบอก
เมื่อวานมีคน
มุ้งกับผ้าห่มสองอย่าง
น้องฟิวบริจาคช่วยมา500สมทบมา500แล้วก็มี ลูกค้าเพิ่มมา1,000
น้องติว500นะครับขอบคุณที่ร่วมบุญนะครับแล้วก็ลูกค้าอีกคนหนึ่งท่านหนึ่งครับ
ก็ป้าจุ๋มอีก 3,000ป้าจุ๋ม
1,000 แล้วก็ป้าจุ๋ม
รู้จักกันนี่แหละ
3,000เจ้าของร้านด้วยไหมเจ้าของร้านนี้เขาก็
ของร้านไป10 ผืน
เจ้าของร้านบวกเพิ่มอีก10 ผืน ช่วยกันบริจาคนะครับ เดี๋ยวหลังจากออกจากนี้เราก็จะเดินทางกันนะครับเดี๋ยวเตรียมของขึ้นรถอยู่ตอนนี้ ก็หลายอย่างนะครับ
วันนี้มันมีข่าวเลยนะว่าเขาจะยิงเข้ามาน่ะ
ใช่เป็นปืนใหญ่
ปืนใหญ่ยิงเข้ามาเราจะไปที่สุรินทร์ครับตอนนี้ไปที่สุรินทร์ ก็เสี่ยงหน่อยแต่ว่าก็ พี่น้องอยู่นู่นก็เสี่ยงเหมือนกันแหละ
ก็ไปที่ที่เขาให้เข้าได้นั่นแหละเขาไม่ให้เราเข้าไปในพื้นที่เสี่ยงหรอก เขาให้เข้าเราแค่ให้เข้าแค่นั้นแหละ ตามศูนย์พักพิงนั่นแหละเขาให้เข้าแค่นั้น เขาไม่ให้เข้าไปลึก ก็เตรียมไปตามเราก็จะไปทยอยแต่ละศูนย์นะครับเราไม่ได้ให้ศูนย์เดียวนะเราก็จะ ไปบริจาคแต่ละศูนย์แต่ละศูนย์ที่เขากำลังต้องการ พวกนี้นะครับ ท่านใดนะครับสนใจนะครับอยาก ร่วม ทำบุญครั้งนี้ด้วยนะครับร่วมบริจาคช่วยพี่น้องชาวไทยนะครับก็สามารถ ติดต่อเรามาทางเพจได้นะครับ วันนี้ก็มีมาเพิ่มอีกประมาณ 2-3 หมื่นนะครับรวมๆกันแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาซื้อเพิ่ม จริงๆก็มีความตั้งใจนะครับซื้อไปนั่นแหละครับ ซื้อไปบริจาคครับเห็นพี่น้องชาวไทยด้วยกันนะครับ ไม่รู้ว่าต้องอยู่ได้ตรงนั้นอีกนานแค่ไหนนะครับ บางคนอาจจะอยู่เป็นเดือน2 เดือนไม่รู้จะสงครามมันจะจบตอนไหนนะครับ ก็มีรถมา2คันนะครับมีรถกระบะคันหนึ่งแล้วก็รถมิวเอ็กด้านหลังทางนู้นนะครับเตรียมรถมา2คันเพื่อขนนะ แต่มุ้งเนี่ยมุ้งเท่าไหร่150เหรอ มุ้ง150ใช่ไหมมุ้ง120นะครับ
120 คนนอนได้ประมาณ 3-4 คน
มุ้งหนึ่งนอนได้สามคนนะ มุ้งหนึ่งนอน3คนก็120ก็ได้ช่วยได้เยอะนะช่วยหลายคน
ครอบครัว
ช่วยได้หลายคนนะ
100 ครอบครัว
ก็เดี๋ยวนี้เราจะไปให้พวกศูนย์ตามศูนย์พักพิงให้เขาจัดการบริหารนะครับต่างๆนะ แล้วฝนก็ตกด้วยดิประเด็น <laughs> ของมันเป็นของพวกนี้ด้วยเดี๋ยวเปียกเนี่ย ทางร้านเขาก็เอาถุงมาให้คลุมนะครับ ฝนตกหนักด้วย เมื่อกี้ซื้อไปเท่าไหร่นะพี่รอบแรก
36,000
รอบแรกเรา ซื้อไปประมาณ36,000นะครับ เงินทางเราด้วยแล้วก็เงินที่ลูกค้าร่วม ในครั้งนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีซื้อเพิ่มนะครับ มีซื้อเพิ่ม ไม่แน่อาจจะได้ซื้อพวกน้ำเปล่าเครื่องอะไรไปนะน้ำเปล่าน่าจะเยอะแล้วนะ
น้ำเปล่าเยอะแล้วแล้วพวกอาหารแห้งด้วย
พวกอาหารแห้งพวกแพมเพิร์สเนี่ยแพมเพิร์สก็ขาดแคลนนะครับ นมเด็กแพมเพิร์สอะไรอย่างนี้ก็ขาดแคลนนะครับ เห็นเขาบอกว่าไม่มีของพวกนี้ เอาเสื่อเพิ่มเหรอ
อันนี้ผืนละ80 บาท ผืนละ80 บาท
ผืนละ 80 เป็นผืนใหญ่นะ
เอาประมาณ 70 ผืน 1,000 กว่า แต่ขึ้นคุณครบมา 4,500 เพิ่มไปอีก เพิ่มมาอีกแล้วจริงๆอยากได้100 ผืนแหละแต่ผมจะเกินงบเยอะเกิน ตอนนี้เกินงบมา10,000แล้วเนี่ย เกินงบมา10,000แล้ว
นี่เขาก็ซื้อไปบริจาคเหมือนกันเนี่ยเนี่ยเขาก็ซื้อของไปบริจาคเหมือนกันนะ
อันนี้ที่จะไปกัน อันนี้มาจากบัวนะครับ มีพอดีมีคนเขาจ้างมาซื้อเหมือนกัน
ครับ
อันนี้จะให้
ฝากผมไปไหมครับ
มีคนมาซื้อเหมือนกันนะครับซื้อไปบริจาคเหมือนกันนะครับผู้ร่วมใจบุญ
ที่จากที่นี่
มาจากบ้านดุงก็มา ซื้อหลายอย่างเหมือนกันนะครับ
เรือ
มุ้งหรือจำเป็นมุ้ง ไม่บอกแต่แรก
ลืมบอก
เพิ่งเห็นนะ ซื้อมุ้งเพิ่มนะครับเมื่อกี้มียอดบริจาคเพิ่มขึ้นมานะครับเดี๋ยวเราจะซื้อไม่ใช่ซื้อมุ้งดิซื้อเสื่อเสื่อผืนละ80 บาทนะครับ เอาทั้งหมดกี่ผืนนะ70ใช่ไหม
70
เอาไปอีก70ผืนนะครับ เอาเสื่อผืนใหญ่นะครับสามารถปูนอนได้รองนอนได้นะครับ มีประโยชน์มากนะครับแต่ละอย่างเนาะ ในช่วงวิกฤตแบบนี้นะครับของพวกนี้มีประโยชน์มากนะครับเราไม่อยู่จุดนั้นเราไม่รู้หรอกครับว่ามันมีประโยชน์แค่ไหนนะครับ เพราะเขาไม่มีบ้านอยู่ไม่มีไฟฟ้าไม่มีอะไรให้ใช้สะดวกสบายนะครับที่นอนก็ต้องได้นอนมุ้งนอนอะไรเงี้ยจากที่ได้นอนบ้านแบบดีๆนะครับ ก็ต้องไปอยู่รวมกัน แล้วก็พวกยารักษาโรคนะครับก็จำเป็นนะ พวกยารักษาโรคยาแก้ปวดแก้ไข้ครับ ครับ เสื่ออีก70ผืนนะครับ เดี๋ยวมีคุม2ชั้นผ้าเรา พอดีเราช่างตีเตรียมมายังไม่ครบด้วยช่างตีเหลืออยู่นะ ช่างตี เหลืออีกเยอะช่างตีเหลืออีกเยอะอยู่ นะครับก็เตรียมอันนี้เป็นอะไรเนี่ย ผ้าห่มอันนี้เป็นผ้าห่มนะ ผ้าห่มกี่ผืนนะ ผ้าห่ม120ผืน แล้วอันนั้นนะถุงนั้นนะถุงผ้าห่มเหมือนกันใช่ไหม ผ้าห่ม120ผืนนะครับ2กระสอบนี่ครับ กำลังเตรียมขึ้นรถ เตรียมรถมา2คันนะครับเราตอนนี้ ฝนก็ตก เอาแบบครบวงจรเลยครับมีมุ้งมีที่นอนมีผ้าห่มมีเสื่อครบครับ ไม่ต้องไปหาอะไรเพิ่มเลยครับ ช่วยได้หลายคนนะครับที่เราเอาไปนะครับ ก็ มุ้ง120อันนะก็นอนได้4คนเนี่ย4คูณ120เป็นเท่าไหร่ครับ ก็ประมาณเกือบ600คนนะครับ นอนได้600คนเราก็ช่วยได้เยอะเลยนะครับ แต่ว่าผู้อพยพก็มีจำนวนมากนะครับประมาณ 300,000 คนนะครับที่อพยพจาก พื้นที่เสี่ยงนะครับ ประมาณ 300,000 คน เราก็ช่วยได้ประมาณนี้ครับ <laughs> ต่างคนต่างช่วยนะครับพี่น้องชาวไทยนะ คนละไม้คนละมือนะครับช่วยกัน เขาช่วยเราเราช่วยเขาครับประมาณนี้ ผมเห็นข่าวเมื่อวานบางคนก็ยังไม่ได้มีมุ้งนอนนะครับเห็นเขาถ่ายรูปมายังนอนนอกมุ้งอยู่นะครับ แล้วก็อาจจะเป็นศาลาวัดเป็นตามแบบอันนี้ ยังนอนลำบากอยู่นะครับ ก็เห็นข่าวก็คนไปบริจาคค่อนข้างเยอะนะครับพวกเครื่องดื่มพวกอะไรเงี้ยก็เยอะนะครับ อันนี้ก็ มาเจอกันพอดีนะครับเขาก็จะร่วม เขาก็จะซื้อของไปเหมือนกัน
ตอนนี้
อันนี้บังเอิญเจอกันนะครับเขาก็จะมาซื้อของไปเหมือนกันนะครับ
ตอนนี้ผมกำลังเรื่องนั้นอยู่นะครับ มีหน้างานแล้ว
เอาที่เขาเป็นเจ้าของแผ่นปูนเหรอ
ปั๊มน้ำมันปตทบ้านดุง
อ๋อ เอาเหรอ
ที่เราเข้าไป
เอาละ
นี่ไงเขาเราบอกเดี๋ยวเขาจะไงบ้าง
คนที่เขาเป็น เจ้าของปั๊มน้ำมันนะครับปตท.ที่อยู่บ้านดุงนะครับ มีตัวบ้านดุงมี2ปั๊มนะใช่ไหมปตท.มี2ปั๊ม นี่เขาเป็นเจ้าของปั๊มนะครับ ทางเราก็มีบ้านที่สร้างอยู่บ้านดุงพอดี
หลังก็หลังครับผม
มีบ้าน เดี๋ยวต้องได้ซื้อเพิ่มนะครับมีสิ่งที่ต้องซื้อเพิ่มอีกนะครับ ที่นอนหมอนมุ้ง นี่ตอนนี้ก็เดินทางไปนะครับแต่ตอนนี้ก็เห็นเขาประกาศว่าทาง กัมพูชานะครับใช้ อุปกรณ์ใหม่นะครับ ซึ่งยิงไกลกว่าเดิมแล้วคราวนี้ คนก็เริ่มสั่งอพยพแล้วนะครับพื้นที่ให้ระยะมันไกลขึ้น
ขายหน้างานอยู่
คือเขาใช้อาวุธอีกรูปแบบหนึ่งครับอะไร ทางกัมพูชาเขาใช้ PHL 03ครับมันสามารถยิงได้ไกลกว่าเดิมประมาณ150กิโลนะ150กิโลถ้าแบบมันมองเป็นแนวดิ่งเนี่ยแบบทางตรงนะครับก็ไกลมากนะครับ เวลาเราขับรถเนี่ยมันคือเราขับอ้อมไปอ้อมมาเนี่ยมันระยะทางมันไกล มันมีโค้งมีอะไรแต่ว่าถ้าทางอากาศ150ทางอากาศนี่150กิโลคือมันไกลมากนะครับ จากชายแดนเข้ามาประเทศไทยก็ถือว่าไกลมาก ครับสวัสดีครับ
ตามไป ก็เข้าวัดปูนด้วย
โอเคแฟนเหาะแฟนอะไรนะครับพี่ นครหลวงอ๋อผมใช้ เดี๋ยวใช้พี่รอบหลัง <laughs> วันผมใช้นพรัตน์ตอนนี้ ครับ
เขามาถ่ายนี่เหรอ
ครับ
วันนี้นะครับมียอดเข้ามา 4,500 เพิ่มเข้ามานะ
กับใคร
ผมซื้ออีกก็ 6,000 กว่าบาทเหมือนเดิมผมเติมตลอดครับ
สายบวก บวกอย่างเดียว
จ่ายไปเดี๋ยวจ่ายไปให้ดูรายชื่อแล้วกันครับ ยังครับ
อันนี้ยอดล่าสุดเท่าไหร่นะ
5,600
5,600 คือรับ8
ยอดเข้ามา 4,500 ยอดที่เข้ามาเพิ่ม 4,500
แต่ว่าเราบวกไปอีกเป็น 5,000
บวกอีกหน่อยนึง บวกอีก 1,100
อันนี้เป็นรอบสองนะครับรอบ
นี่ครับ
นี้รอบสองแล้ว
โอน แล้วเรียบร้อยครับ
5,600รอบแรกเท่าไหร่นะเมื่อกี้
36,000
รอบแรก 36,000ก็เป็นประมาณ 40,000 กว่าแล้ว
42,000 41,200 บาท
ตอนนี้ยอดก็ประมาณ 40,000 กว่านะครับยอดไฟเนาะ เราจะลุยแล้วครับนี่ของก็เตรียมขึ้นรถเรียบร้อยนะครับ
นี่ครับวันนี้มันจะมี
ระยะเพิ่มขึ้น
ระยะเพิ่มขึ้นมา130 กิโลเมตรนะครับ มาถึงร้อยเอ็ดสารคามยโสเลยนะ เนี่ย บุรีรัมย์สุรินทร์ ศรีสะเกษนี่ครอบหมดเลยครับ
เขาก็สั่งอพยพแล้วคนที่อยู่ในบริเวณนี้
ผมก็จะไปใกล้ที่สุดเท่าที่ใกล้ได้ครับ แต่ว่าก็ต้องปลอดภัยกับทีมงานด้วย
โอเค
ผมไม่กลัวนะเพราะว่าอะไรนี่ดูเนี่ย ผมไม่กลัวนะ ผมไม่ได้กลัวนะ แต่ผม เต็มคอครับ
ไม่ได้กลัว
ไม่ได้กลัวแล้วเต็มคอ
อันนี้คือไม่กลัวใช่ไหม
ตายไม่ได้ครับผมตายไม่ได้คนพึ่งพาผมเยอะจัด
ฝนก็เริ่มซาลงนะครับนิดหน่อยเนี่ยเตรียมของเต็มรถเลยครับรถกระบะ ก็เนี่ยเป็นช่างตีนะครับคนในพื้นที่นะช่างตีมาจากจังหวัดอะไรนะ อุบลเนี่ยแถวๆนั้นเลย <laughs> อันนี้ก็คนในพื้นที่นะครับจังหวัด
ไปครับเนี่ยบ่ญาติเลยไปอย่างเดียวเลย
อันนี้คนในพื้นที่มาจากจังหวัดอุบลนะครับใกล้ๆ
บ่ญาตินะเพราะว่า
อยู่แถวพื้นที่ด้วยนะ
ชอบบ้านของเนาะ
บ้านตัวเองนะครับ
ประเทศไทยซ้ำบ้านเขาทั้งคนทุกคนแหละครับเขาต้องสู้กันแบบซอยกัน
ครับก็นี่ครับก็เดี๋ยวสักหน่อยก็ลุยแล้วครับ จะออกเดินทางกันแล้วครับเพราะว่าตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วกว่าจะถึงอีกทีนี้ก็เดินทางมา4-5 ชั่วโมงครับ
ประมาณเย็น
5 ชั่วโมงก็ถึงประมาณ6 โมงเย็นครับตอนนี้ถ้าจากนี้ไป ก็เดี๋ยวเดินทางก่อนนะครับถ้าไงวันนี้อ่ะ
ก็ยังไงวันนี้ก็ขอกำลังใจด้วยนะครับพวกเราจะ ไปให้ถึงพี่น้องทางอีสานใต้ให้ถึงพี่น้องทางอีสานใต้ครับ ท่านใดครับผู้ใดอีสานใต้เห็นคลิปนี้ก็ ผมขอเป็นกำลังใจด้วยครับเรื่องเข้าสู่กันล่ะคนไทย เขาสิบ่ทิ้งกันนะครับเรื่องนี้ก็ สู้ๆครับไปกัน พวกผมบ่ทิ้งพวกคุณแน่นอนแหละครับ คนไทยหลายๆคนบ่ทิ้งคนอีสานใต้เขาแน่นอนครับคนไทยนำกันเด้อสู้กันครับ สวัสดีครับ